สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนผอ.รฐานะคะ วันนี้นะคะจะมีกิจกรรมที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ถอนเงินจาก Droprich นะคะสองแสนบาทนะคะ เพื่อที่จะมาปิดรถนะคะให้เป็นไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในธนาคารกันนะคะ เพื่อไปถอนเงินแล้วก็ปิดรถเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตังสองแสนค่ะวันนี้มาถอนตังสองแสนนะคะทำ Droprich แค่ยี่สิบสองวันนะคะถอนตังสองแสนวันนี้มาปิดรถกันค่ะ โอเคโอเคค่ะเพื่อนๆถอนมาแล้วนะคะสองแสนบาทนะทำ Droprich ระยะเวลาแค่ยี่สิบสองวันนะคะได้เงินมาสองแสนบาทถอนมาเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราไปปิดรถกันเลยนะคะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะสำหรับการปิดรถคันนี้ เอ็ม จี นะคะซื้อมาระยะเวลาทำสัญญาคือห้าปีนะแต่ว่าตอนนี้คือผ่อนไปแล้วสามปีกว่านะคะ ตอนนี้ปิดเรียบร้อยนะคะกับเงิน Droprich ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะยอดที่ปิดวันนี้ก็คืออยู่ที่ สองแสน บาทนะคะวันนี้ถ้าใครกำลังลังเลนะคะใครที่มีความรู้สึกว่า Droprich ให้จริงไหมนะคะวันนี้คือคำตอบแล้วนะคะว่าเงิน Droprich สามารถที่จะใช้หนี้รถได้ปิดหนี้รถได้เรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เชิญชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังมองหาโอกาสอยู่นะคะที่กำลังคิดว่าอยากปิดรถเหมือนกันนะคะวันนี้ Droprich คือคำตอบนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากมายเลยค่ะเจอกันครั้งต่อไปค่ะ